แล้วมีอะไรอีกไหมล่ะพระเราที่มีเรื่องอะไรอีก หมดไหมแต่พระวัดต่างๆเนี่ยที่มาอยู่นี่เต็มนี่วัดนายแองก็มีวัดไหนนี่ไหมพอกลับไปแล้วก็ไปเข้าพรรษาตนเองตนเองทางนี้ก็เข้าพรรษาที่นี่ พากันเร่งนะความเพียร เอาให้หนักนะ อย่าให้ว่างสติกับจิตอย่าให้ว่างจากกัน เอาให้จริงให้จัง เรื่องจิตเสื่อมผมก็เล่าให้ฟังแล้ว นั่นละมันน่าเข็ดไหมล่ะ ควรจะเข็ดทุกคน พอได้ปรากฏขึ้นมาแล้วให้ บำรุงรักษา ให้ดีให้ดีอย่าเผลอตัวนะผมนี่มันเป็นขึ้นมานี่มันไม่รู้จักวิธีรักษาอืม ไปเผลอตัวทำกฎหลังหนึ่งตอนนั้นนะนะยังไม่เสร็จ ภาวนาเข้าได้บ้างไม่ได้บ้างอ้าวตายเป็นยังไงอย่างนี้ รีบร้อยกดปุ๊บปับปุ๊บปับเสร็จแล้วออกเลยมันหมด เสื่อมจนหมดตัว โอ้ยเป็นทุกข์มากนะจิตเสื่อมเนี่ยอยู่ที่ไหนหาความสบายไม่ได้ ผมนี่เป็นมาแล้วเพราะฉะนั้นผมจึงเข็ดถึงขนาดนั้นหากว่าจิตเราเสื่อมคราวนี้เราต้องตายมันก็เข้าแบบพระโพธิกัต คือจะทนต่อไปอยู่ไม่ได้แล้วนะเพราะงั้นถ้าเรายังมีชีวิตอยู่จิตเราจะเสื่อมไปไม่ได้นะเพราะมันจึงมัดกันตลอดเวลาเลยเพราะความเคล็ดหลับอิ่มพอนั่นแหละเคล็ดมากที่สุดเลย มันจึงไม่ได้ ไม่ได้เสื่อมอีกแล้วฟาดกันเลย พระโพธิกัต ท่านเสื่อมเพียงหกห้าหน หนที่หก นั้นท่านเอา มีดมาเฉือนคอ ตัวเอง ไอ้เรานี่ เมื่อมันทนไม่ไหวมันจะเป็นได้นะนิสัยใจอันนี้นะ อืมมันจะเป็นได้เพราะงั้นจึงสกัดกันเลยว่า ถ้าเรายังไม่ตายจิตเราจะเสื่อมไปไม่ได้นะคือว่ามัดกันตลอดเวลาเลย เพราะงั้นก็เห็นนี้มันจึงไม่เสื่อมนะไม่เสื่อมตั้งนั้นมาไม่เสื่อม ก็เรารู้จักวิธีรักษาเผลอตัว แล้วมันเสื่อมแล้วมันจึงเป็นครูอย่างเอกใช่ไหมอืม โอ้ทุกข์มากจริงนะจิตเสื่อมอยู่ไหนหาความสบายไม่ได้มันอะไรอยู่ในหัวอกนะเป็นทุกข์ทุกข์สุมอยู่เหมือนไฟไหม้ กองแกลบมันแหละ สุมอยู่นี่เลย เราจะพบทุกอย่างเราก็ดีนะ ได้มาพูดให้ บรรดาพระเณรให้ฟังก็ คือความผิดความพลาดของเรานั่นแหละ ทำให้จิตมันเสื่อมไปเสื่อมไป นี่พยายามปรับตัวอีก จึงได้เจริญมา เอากันอย่างปักกันเลยปักได้เลยอย่างเวลาทางเป่งซัดเลยไม่ให้เผลอเนี่ยได้เนี่ยอย่างนั้นนะไม่เผลอจริงนะ โอ้ทุกข์มากนะ การบังคับจิตนี่ทุกข์มากที่สุด บังคับจิตด้วยสติเนี่ยทุกข์มากที่สุดทีเดียว คุณไม่ยอมให้เผลอนี่ทั้งวันไม่ยอมให้เผลอ มันจะทุกข์มากทุกข์มากไงพี่ยาวสิ ไม่ปล่อยตัวเนี่ย ฟาดจะต้อง แปลงก็เป็นตายก็ตายเอาประกันกันเลย ไม่ให้เผลอก็ไม่เผลอจริงนะ อืมนี่เรียกว่าจ่อกันอยู่เรื่อยๆนี่เวลาเวลามันเพียรมันหนักหนักอย่างนี้แล้วเอาจนกระทั่งถึงที่แล้ว ฟาดสมด ผลได้โดยสมบูรณ์ทุกอย่างแล้ว ไม่มีอะไรจะมีความสุขยิ่งกว่าจิตที่หมดเรื่องแล้ว หมดโดยสิ้นเชิง ไม่ต้องรักษาอะไรๆไม่มีพูดตรงๆอย่างนี้อ่ะไม่มีรักษา เพราะจิตนี้มันก็ มันพอทุกอย่างจะไม่รักษาอะไรฮะเนี่ยเวลามันไม่พอมันเพราะงั้นความนี้เอาไฟเผาตัวเองต้องตีเรื่อยตีเรื่อยพอถึงขั้นตัวมันพอพออย่างนั้นอ่ะ พอตลอดไปด้วยนะ ไม่ใช่พอธรรมดา พูดกับบังคับบัญชารักษาตัวอย่างนั้นแล้วพูดจริงไม่มี ก็พูดแบบโลกนะก็แล้วไปแบบอิสระ อยู่แบบอิสระ ยืนเดินนั่งนอนแบบอิสระ หรือไปเหมือนสัตว์ไม่มีเจ้าของไม่รู้ไม่มีไม่มีใครมาเป็นเจ้าของอันนี้นะธรรมชาตินี้ก็ไม่มี แต่เป็นอิสระในตัวของตัวเอง เมื่อความทุกข์ ที่เราทุ่มมาทุ่มมา จนถึงขั้นนี้แล้วย้อนหลังไปพิจารณาความเพียรเป็นเครื่องหนุนถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็ไม่รู้อย่างนี้ทำอย่างนั้นไม่รู้อย่างนี้ เพราะความเพียรเรามันหนักตลอด เป็นทุกข์มากที่สุดการฆ่ากิเลสไม่มีงานใดที่จะหนักมากยิ่งกว่าการฆ่ากิเลสนะ ฆ่าแบบจะเอาเป็นเอาใจเอามรรคผลนิพพานจริงทุกข์มาก สำหรับพวกเราผู้ เนยยะพอถูพอใจได้ส่วนทรัพย์ทิพย์ปัญญาผู้ที่รู้ได้เร็วไม่ว่าข้างผางไปเลยไปเลย พวกเราที่มันมีต้นทุนน้อยที่ต้องหาแค่เป็นจับใจ ท่านผู้มีต้นทุนมามากๆก็ผางเดียวไปเลยมี พวกอุคติตัญญูวิบัติตัญญูเนยยะปัทะปรมะ อุคติตัญญูนี่รู้รวดเร็ว วิบัติตัญญูเราตันมานิดหน่อยเดินตามหลังกันไป ส่วนเนยยะนี้ต้อง มีถูมีไถมีฟัดมีเหวี่ยงกันเต็มที่ แล้วก็ขึ้นได้ลงได้นะพอเราเผลอมันก็ลากเราลงถ้าเราเข้มแข็งเราลากขึ้นได้ไปได้ เราเงยยานเป็นผู้พอชักจูงไปได้ แปลออกแล้วนะแนะนำสั่งสอนชักจูงไปได้ขึ้นก็ได้ลงก็ได้เข้าใจไหมถ้าใครมีความขยันหมั่นเพียรก็ขึ้นเรื่อยๆผู้ใหญ่ไม่มีความขยันหมั่นเพียรนอนหลับเข้าคอไม่จะจมเลยกุศลธรรมาในหมอนกันเลยเข้าใจไหมพวกนี้พวกกุศลในหมอนกันเนี่ยแค่มือ พระต้องอยู่ในป่าในเขาก่อนเฉพาะเวลาสมัยพ่อแม่ครูอาจารย์ยังมีชีวิตอยู่ไม่แหพระนี่เด็กจริงๆนะ ความภาคความเพียรเด็กมากทีเดียว เขามีต้นต้นโพร่มไทรมีแม่เหล็กเครื่องยืนอยู่อยู่ภายในใจยืนอยู่ ต่อมาก็ค่อยจางค่อยจางไป ตอนนี้ก็เชื่อเรื่องวิธีภาวนาให้พระฟังมากกว่าประชาชน เพราะงานพระก็ได้ฟังสักทีหนึ่ง ประชาชนมันฟังทุกวันจนขี้เกียจพวกนี้นะ พระอยากฟังอะไรก็ไม่ได้ฟังเพราะเราไม่มีโอกาส เวลาเวลา ที่จะเทศให้ฟังเป็นงานงานนี้จะตั้งปีหนึ่งเนี่ย ขวบเข้าพรรษาจะมาเทศให้ฟังวันหนึ่งวันนี้นะนอกจากนั้นไม่ค่อยมีเวลาเทศนะ แต่ก่อนเทศ เจ็ดวันบ้างอาทิตย์หนึ่งบ้างสิบวันบ้างเทศตลอดมา พออายุเก้าเขาแปดสิบหยุด จากนั้นก็เลยเป็นช่วยบ้านช่วยเมืองเขามาพลิกใหม่ก็เลยไปทางโลกไปหมดแล้วไม่ได้มีเวลามาสอนพระนะ วันนี้ได้สอนบ้างวันนี้ก็ไม่มากละ หกสิบสามนาที ก็นับว่ามากในวัยนี้ วัยแก่ ที่ของเราก็เหมาะ กะให้พระพอดีพอดีไม่ให้มากเลยเพราะฉะนั้นถึงอยู่พระจะที่มากกว่ากำหนด เชื่อพระเก่าเคยอยู่แล้วมาอยู่มาอำนาจอย่างนั้นไม่ได้ เมื่อมันเต็มแล้วต้องออกออกพระเก่าใช่ก็ต้องออกมามาทีหลังเขาเนี่ยไปเที่ยวอยู่จ้ะ เจ้าของไปเที่ยวอยู่ผู้มาก็มาก็แสวงธรรมด้วยกันนะผู้มาใหม่ก็แสวงธรรมผู้อยู่เก่าก็แสวงธรรมนะ เมื่อมันเต็มแล้วก็ต้องเต็ม ถือว่าพระเก่ามาเก่าเคยอยู่แล้วมันเคยอยู่นี่พระนี่เป็นแสนอยู่เคยอยู่กับเราเราไม่อยากพูดว่าหมื่นนะว่าเป็นแสน งานสักงานจะเท่าไหร่ ตั้งแต่พอศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามแล้วพระ ปัดเท่าไหร่ก็ไม่ฟังปัดเท่าไหร่ก็ไม่ฟังไหลเข้ามาจนเต็มไปแล้ว มันถึงแล้วไปอย่างนี้แล้วอืม เราก็ไม่เคยคิดนะว่าจะมีเพื่อนมีฝูงมากตลอดถึงได้ช่วยประชาชน ทั่วประเทศไทยว่างั้นเถอะเพราะวิทยุนี่ออกทั่วเราก็เทศทั่วประเทศไทยนะ แล้วก็ไม่เคยคิด เวลาออกก็ออกคนเดียวจริง ออกก็ออกตามนิสัยนี่แหละ ว่าออก ออกออกจริงๆไม่มีไม่ให้ใครติดตามเลยเราไปองค์เดียวองค์เดียว พ่อแม่ครูอาจารย์ก็ส่งเสริมด้วยนะสำหรับเราองค์เดียวนะนอกนั้นท่านดุนะ ไปองค์เดียวไปทำไมเนี่ย บางทียังไปสององค์ยังยังท่านยังว่าไปไปหาอะไรเนี่ย แต่สำหรับเรานี่โอ้หนุนเลยเจ้า ท่านก็คงเห็น ความตั้งใจของเรานั่นแหละ ทุกอย่างเราตั้งใจตลอดเวลาแม้อยู่ในวง พระเณรมากๆอย่างวัดป่าหนองผืออย่างนี้นะ พระเณรมากขนาดไหนพูดจะว่ายอตัวหรือไม่ยอเอาความจริงมาพูด ในวัดนั้นเราถือธุดงค์องค์เดียวแต่เรา ไม่เคยพูดให้ใครฟัง พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านทราบแน่อย่างนั้นนะ ท่านถึงเนี่ยอยู่ๆท่านปุ๊บปับเอาเข้าในบาตรเอาของในบาตรท่านมาใส่บาตรเราเออศรัทธามาสายศรัทธามาสายมาปุ๊บปับเปิดบาตรเราเลยขอใส่บาตรขอใส่บาตรใส่บาตรเราท่าน นานๆท่านทำทีหนึ่งท่านไม่ทำบ่อยนะเออแต่ถ้าทำอะไรเราต้องได้ฉันให้ท่านละ จะว่าไงท่านเป็นจอมปราชญ์เรามันจอมโง่ว่างั้นเถอะ นี่เราทำของเราคนเดียวอยู่ในวัด เต็มวัดอยู่นั่นน่ะพระเณรสมทานธุดงค์ไปเอาว่าไปว่าไปในสองสามวันล้มเหลวล้มเหลวล้มไปหมดทั้งวัดนั่น นี่พูดจริงๆไม่ล้ม ลงปักลงตรงไหนขาดสะบั้นไปเลยเจ้า ไม่ได้ล้อแหลนี่ทำอะไรอืม ทำผู้เดียวคนเดียวของเรานะมีเท่าไรได้เท่านั้นพอ ฉันก็ไม่อิ่ม อยู่กับพ่อแม่ของอาจารย์มั่นมันพระหลายพระหลายองค์ พรเท่านั้นละแต่ไม่อิ่มเป็นประจำ ฉันจะประมาณสักหกสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์นะมั้ง หรือหกสิบหรือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในย่านนี้เท่านั้นนะ ไม่อิ่มนะไม่อิ่มตลอด แต่ฉันอยู่ตลอดนะ อยู่กับท่านพอคนเดียวไปแล้วที่นี่แล้วแต่กินจะเป็นจะตาย อดกี่กี่วันจะกินก็ได้ไม่กินก็ได้อยู่คนเดียวเรานั่นเป็นอย่างนั้นนะถ้าอยู่กับหมู่เพื่อนก็ได้ฉันเพราะได้ทำงานอยู่ มันหนักนะเราอยู่กับหมู่เพื่อนในวัดหนองผือโถหนักมากคอยดูสอดส่องพระเณรให้เป็นความ สงบเงียบไม่ให้ละเกะละกะหูตาท่านเพราะเราไปเองท่านไม่นิมนต์เรามามาเราไปละเกะละกะท่านหาอะไรนี่ที่ เราก็ต้องได้คอยสอดส่องดูแลพระเณรนี่แหละที่ได้ฉันจะงานอยู่ตลอด แต่ฉันไม่อิ่ม ก็ให้พอดีกับงานของเรา นอกจากออกไปแล้วอยากฉันก็ได้ไม่ฉันก็ได้อันนั้นเป็นเรื่องของเราเอง เราทำอย่างนั้นอยู่กับน้องผือนี่แหมเหมือนบ่อยกลางวัดนะเรา เราจะตายจริงๆนะ ดูแลสอดส่องดูพระดูเณรเพื่อความสงบ ท่านท่านรู้อย่างลึกๆนะพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น เราเวลาเราจะไปไหนเราต้องกราบเรียนถามโอกาสของท่านตะก่อนว่างยังไงไม่ว่างยังไงบ้างพอท่านมาไม่มีอะไรแล้วมาดังนั้นก็อยากจะกราบ นมัสการลาไปเที่ยว ภาวนาสักพักหนึ่งแล้วก็บอกสักพักหนึ่ง ไม่ได้ยืดยาวกว่านั้นนะบอกว่าสักพักหนึ่ง ท่านดูการอุการของท่านท่านไม่อยากให้ไปนะ ก็เพราะเห็นพระเณรเนี่ย เวลาเราอยู่เป็นยังไงไง เวลาเราไปแล้วเป็นยังไงนี่พระเณรจะละเกียรติกาให้ท่านเห็นจนได้นะแต่ท่านไม่พูดว่าไงนะ พอเราพูดอย่างนั้นแล้วท่านนิ่งนะนิ่งแล้วก็รู้ ว่าท่านนะไม่อยากให้ไป แต่เห็นประโยชน์ส่วนใหญ่ของเราอีก อันที่บางที เรื่องผ่านไปสามวันสี่วันเหมือนวันแล้วไปเลยถ้าท่านไม่ซ้ำอีกเราก็พูดไม่ได้นะเช่นอย่างกราบ กราบลาไปเที่ยววิเวกนี้ ท่านนิ่งนะถ้าท่านไม่ตอบเราก็ไม่ต่อคำอีกนะเฉยเลยถ้าท่านไม่อนุญาตท่านไม่พูดว่าไงเราก็ไปไม่ได้นะเราเคารพท่านขนาดนั้นนี่ท่านมีวันไหนท่านจะมีโอกาสดี ท่านเหมาะสมแล้วเออ นี่อยากไปเที่ยวก็ท่านมาหาอยากท่านมหาอยากไปเที่ยวเออไปได้นั่นท่านว่า แสดงว่าท่านเปิดแล้วนั่นไปได้ แล้วที่นี่ คิดว่าจะไปทางไหนล่ะน่ะท่านถามจะไปทางนั้นทางนั้น แล้วไปกี่องค์ไปองค์เดียวหัวผางขึ้นเลยนะถ้ามาไปองค์เดียวนะใครจะไปยุ่งท่านนะนั่น ที่อย่างตามพระเนี่ย ให้ท่านไปทำความเพียรอยู่องค์เดียวอย่าไปยุ่งท่านนะนั่น เราก็ไม่เคยสนใจใครกับใครเพราะมีร่มโพร่มไทรใหญ่อยู่นั้นแล้ว เราไม่คิดว่าใครจะมาจดจ้องมองดูเราอยู่นะ เราทราบได้ตอนพ่อแม่ครูอาจารย์มรณภาพนี้เกาะเพิบเลยนะโถพี่ลึกพี่ลั่น เราก็แทบเป็นแทบตายขโมยหนีจากหมู่จากเพื่อนไปอยู่คนเดียวขโมยกลางคืนกลางกลางวันขโมยทั้งนั้นล่ะไปคนเดียวหนี หนีจากหมู่จากเพื่อนเพราะอยู่ความเพียรเราไม่สะดวก ยิ่งการประกอบความเพียรถึงขั้นอัตโนมัติของความเพียรแล้วนี้อยู่กับใครไม่ได้เลยนะ ต้องอยู่องค์เดียวทั้งวันทั้งคืนใครเขามายุ่งไม่ได้เลย เรียกว่าองค์เดียวตลอดเวลาเลยนี่ความเพียรอัตโนมัติ เป็นความเพียรอัตโนมัติสติปัญญาอัตโนมัติแล้วนั่น ก้าวเรื่อยเรื่อยเรื่อยหมุนติ้วติ้วติ้วเลย อย่างนี้นั้นใครติดไม่ได้ใครอยู่ไม่ได้ไปไปด้วยไม่ได้เลยต้องไปคนเดียวตลอดเวลา คือความเพียรไม่นี่ไม่นี่มี เหินห่างกันเลยติดพันกันตลอดถึงขั้นธรรมะที่เก้าแล้วเป็นอย่างนั้น หมุนตลอด ถอยไม่ได้เลยถอยไม่ได้เลยนี่ พอเป็นอย่างนั้นแล้วเรือพ่วงอะไรมันจะมาให้เรายุ่งปาดทีเดียวขาดสะบั้นไปหมดไปแต่องค์เดียวองค์เดียวตลอด ประกอบความเพียรเราไปองค์เดียวของเราทั้งนั้นแหละไม่มีใครติดตามไปด้วยไม่ให้ไปเราไปคนเดียวมันถ้าไป สองคนก็เป็นน้ำไหลบ่าทางนั้นทางนี้ สองสามองค์ไปแล้วโอ้ยแล้วท่านั้นไม่ได้เรื่องไม่ไป แต่สององค์ก็ยังไม่ให้ไปวะไปองค์เดียว มันเป็นองค์เดียวไปตลอด เดินจากนี่ไปถึงนู่นเป็นความเพียรตลอดเดินจงกรมไปเลยคนเดียว ไม่มีน้ำไหลบ่าถ้าไปสองคนก็เย็บดูนี่เราเย็บดูนี่ มันเป็นน้ำไหลบ่าไปคนเดียวมันพุ่งพุ่งเลยอยากกินก็กินกี่วันก็ช่างไม่กินก็ไม่กิน เวลาจะเป็นจะตายมันอยู่กับตัวเองจะตายกินก็บิณฑบาตมาฉันใช่บ้างเนี่ย เพราะ เด็ดความเพียรนั่นเองไม่ใช่อะไรนะ คือธาตุขันธ์ของเรานี่มันบำรุงง่ายกำลังของธาตุขันธ์มันมันไม่ยากนะ เช่นเวลาบินไปบิณฑบาตถึงวันเวลาไปบิณฑบาตแล้ว กะว่าจะไปถึงบ้านเขาละ เรากะแล้วนะเราอดอาหารมากี่วัน นี่ถ้าเลยอย่างนั้นแล้วมันจะไปไม่ได้เรากะอ๋อบิณฑบาตไปคงจะถึงหมู่บ้านถึงขนาดนั้นไปถึงกลางทาง ไปไม่ได้แล้วอยู่ นั่งพักซะก่อนแล้วค่อยไป นี่พูดถึงเรื่องกำลังร่างกายนะ เวลามันอดอาหารมากมันอ่อนเปียกก้าวขาไม่ออก พอฉันอย่างนั้นเสร็จแล้วนี่โอ้ยม้าแข่งสู้ไม่ได้ กำลังวังชาทางร่างกายดีดผึ่งนั่นที่ไปเลย ฉันเสร็จแล้วนี่เหมือนม้าแข่งนั่นเห็นไหมคนกำลังหนุ่ม แต่จิตใจนี่มันไม่ขึ้นนะสิ จิตใจนี้บำรุงยากนะขึ้นยากจึงต้องบำรุงทางใจหนักทางการทางใจมากดีกว่าร่างกาย ร่างกายนี้เมื่อไรก็ได้มันหิวหัวมันจะตายพอฉันอิ่มแล้วดีดผึ่งไปได้เลยนั่นส่วนร่างจิตใจไม่ดีดนะลำบากนะ ต้องได้พยุงทางด้านจิตใจมากกว่าทางร่างกายจึงต้องได้ทรมานกันทางร่างกายมากอยู่เสมอมา การประกอบความเพียรทำอย่างนั้นนะทำหล่อๆแหล่ๆไม่ได้นะเอาจริงเอาจังมากในวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ให้อะไรมายุ่งนะ ซัดกันทั้งวันทั้งคืนประกอบความเพียรก็ไม่มีงานไหนมีคนเดียว เพราะฉะนั้นจึงไม่ให้ใครไปยุ่ง มันขาดงาน ไปองค์เดียวองค์เดียวก็เดชะนะเราตั้งแต่ออกปฏิบัติไปองค์เดียวทั้งนั้นเลย ไม่ให้ใครไปยุ่งแล้วพ่อแม่ครูอาจารย์ก็เสริม ให้ไปองค์เดียวอืมเราก็ฟัดเต็มเหนียวเรา มาท่านทีไรเหมือน หนังมีแต่หนังห่อกระดูกนะท่านก็รู้ มาท่านทีไร มีแต่หนังห่อกระดูกเนื้อไม่มี มันหมด คนวัยก็ประมาณสักสามสิบสามนี่แหละสาประมาณสามสิบสามสิบกว่านี่กำลังวังชาดีนะ ถึงขนาดนั้นก็เป็นหนังห่อกระดูกลงมา หาท่านน่ะ ท่านก็รู้นี่ว่าเอาจริงขนาดไหนท่านก็รู้เพราะฉะนั้นท่านจึงไม่ใครไปยุ่งเรา เราไปคนเดียวคนเดียวเพราะอยู่ในวัดท่านก็รู้อยู่แล้วเดี๋ยวเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไง อืม เนี่ยการปฏิบัติ เราก็ไม่เคยคิดเคยอ่านนะว่าอาจจะมีลูกศิษย์ลูกหาเพื่อนฝูงประชาชนญาติโยมมากถึงขนาดนี้เราไม่เคยคิดนะแต่มันก็เป็นไปเองจะว่าไง เช่นอย่างว่าพระเณรนี่ เราจะไปไหนล่ะพระแม่จารีท่านชี้นิ้วเนี่ยใครจะไปยุ่งท่านนะให้ท่านไปองค์เดียว แล้วก็เงียบเราก็ไม่เคยสนใจกับใครว่าจะไปเกี่ยวข้องกับเราไม่สนใจกับใครเลยแต่เวลาท่านมรณภาพนี่เกาะพึบนี่นั่นอย่างนั้นล่ะ จากนั้นมาก็เรื่อยมาสุดท้ายก็เกาะพึบนี่เต็มไปหมดนี่เห็นไหมล่ะพึบหรือไม่พึบนี่ ที่จะว่าไงอีกก็มันก็เป็นอย่างนั้น เวลาอยู่คนเดียวจริงๆมันผ้าขี้ริ้วห่อมูดห่อคูดอยู่ในป่าในเขาคนเดียว ผ้าขี้ริ้วผ้ากลักนี่แหละ ห่อมูดห่อคูดขี้โลภขี้โกรธขี้หลงอยู่ในหัวและใจของเราห่ออันนี้แหละไป อืมแต่เป็นจะตายก็บืนอยู่คนเดียวงั้น ในเวลา มันเป็นมาก็เป็นอย่างนี้แหละเราก็ไม่เคยคิดว่ามันจะมีบรรดาประชาชนพระเณรเพื่อนฝูงมากมายถึงขนาดนี้ออกช่วยชาติบ้านเมือง นี่ได้มันก็เป็นของมันมาเองอย่างนี้แหละ ช่วยชาติเอาดูสินะเรื่องช่วยชาติ พูดให้มันชัดเจนจ้ะ เรื่องช่วยชาติเราก็บริสุทธิ์เต็มเหนียวของเราตลอดมา เราไม่เคยมีอะไรด่างพร้อยนะ บรรดาทรัพย์สินเงินทองที่พี่น้องหลายบริจาคมานี่บาทเดียวเราไม่เคยแตะฟังสินะ อืมที่จะให้เป็นไปด้วยความมองของเราว่าหยิบไปไม่มีเลย จ่ายมากจ่ายน้อยเราพิจารณาโดยเหตุโดยผลแล้วเอาจ่ายจ่ายจ่ายเราควบคุมหมด สำหรับทองคำนี่ร้อยทั้งร้อยเข้าหมด ดอลลาร์เข้าเพียงสิบล้านสองแสนกว่า จากนั้นก็เอาดอลลาร์หมุนก็มาสู่ช่วยเงินไทย เงินไทยเนี่ยมันจะเป็นหมื่นล้านขึ้นไปแล้วไม่ใช่ธรรมดาละ ออกช่วยหมดทั่วประเทศเลยไม่ว่าภาคไหนภาคไหนเราช่วยหมด อย่างนี้สำหรับเราเราไม่เอาเราพูดจริงเราช่วยโลกด้วยความเมตตาล้วนๆ เนี่ยเราก็พอแล้วด้วยเราไม่เอาอะไรได้ทานที่เขาให้ทานที่ไหนโลภหมดโลภหมดเราไม่เคยเอามาเลยไม่เอา ให้ทานทั้งนั้นทั้งนั้นสละตลอดเวลาเลยเนี่ยเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะได้ทำอย่างนี้ต่อโลกทั้งหลายเป็นอย่างนี้แหละมันก็เป็นมาอย่างนี้แหละ ทรัพย์สมบัติเงินทองเข้าของจตุปัจจัยทายทานมาเท่าไหร่ออกหมดออกหมดอย่างวัดป่ามันตาดไม่เคยเก็บ ออกทั้งนั้นทั้งนั้นตลอดมาเลย นี่ก็แก่แล้วนี่ว่าไง สังขารร่างกายก็อยู่ไปอย่างนั้นแล้ว ส่วนจิตก็เคยบอกแล้ว มันหมดปัญหาทุกอย่างแล้วเรื่องจิต ก็มีก็มีอยู่แต่เรื่องธาตุเรื่องขันธ์ เท่านั้นเนี่ย เราปฏิบัติไปแบบโลกสมมุติเขาไปตามกิริยาของธาตุของขันธ์อันเป็นสมมุติเท่านั้นส่วนใจไม่มีปัญหาโดยประการทั้งปวงแล้วหมดโดยสิ้นเชิง ไม่มีอะไรจะเข้าไปถึงเลยว่างั้นเลยเป็นฐานะ เป็นอะไรไปไม่ได้อีกแล้วก็ชัดอยู่แล้วในหัวใจ อยู่กับโลกกับปฏิบัติตามโลกไปพอ เป็นเพราะไปยังไงก็ปฏิบัติกันไปอย่างนี้แหละเห็นว่าไงอืม นี่ก็ทุกข์ก็ทุกข์อย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกทุกวันนั่นน่ะอืม ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะทุกข์มากอยู่เรายิ่งแก่เท่าไหร่ยิ่งทุกข์มากทุกวันนี้ ไม่ค่อยมีเวลาว่างแล้ว พากันตั้งจิตตั้งใจนะประชาชนญาติโยมให้หมุนตัวเข้าสู่ธรรมนะ ลูกหมุนไปหากิเลสเนี่ยมันจะพาให้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จมนะ ถ้าหมุนตัวเข้าสู่ธรรมจะมีหลักมีแรง ยึดเกาะ ทางศาสนาก็เหมือนกัน ถ้าหนีจากหลักธรรมวินัยแล้วตายเลยจมเลยพระ มันจะตั้งชื่อตั้งนามขึ้นสูงขนาดไหนก็ตาม เป็นสมุบริกาพระครูพระคันเจ้าฟ้าเจ้าคุณสมเด็จสมเด็จฟากฟ้าก็ตามเถอะหัวใจมีตั้งแต่ความชั่วช้าละโมกจมได้ทั้งนั้นตกนรกได้ทั้งนั้นไอ้ชื่อที่ว่าตั้งไม่มีปัญหาอะไรนะตั้งเอาเฉยๆก็ได้อย่างหลวงตาบัวนี่ตั้งฟากจรวดดาวเทียมก็ได้ นี่ตั้งตัวเองหลวงตาบัวเวลานี้ได้ยศถึงขั้นเลยจรวดดาวเทียมไปแล้วนะว่าไง แล้วขั้นไหนล่ะเลยแล้วบอกงั้นพอ อย่างนั้นอย่างนี้ มันตั้งไงมันก็ตั้งได้ แต่จะทำตัวให้ดีแน่หนามันคงภายในใจนี่ยากนะอืม เพราะฉะนั้นจึงตั้งจิตให้ดี ขอให้ดีมีคุณธรรมภายในใจ สิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่องประดับเฉยๆถ้าโง่ก็ต่อมันมันก็เป็นไฟเผาตัวเอง ไอ้ชื่อเสียงอะไร ยศถาบรรดาศักดิ์ว่ากันไปอย่างนั้นนะ ตั้งนั้นตั้งนี่แล้วเวลานี้เป็นบ้าตั้งชื่อกันด้วยนะ เมืองไทยเราตั้งชื่อที่ถอ พอเด็กเกิดขึ้นมาตั้งชื่อว่าไงวิ่งไปหาพระ องค์นั้นองค์นี้ให้ท่านตั้งชื่อให้ ให้ท่าน ตั้งชื่อคนนั้นคนนี้ให้พระเลยเป็นจะเป็นบ้าหรือจะตาย วิ่งมาหลวงตาบัวนี่ก็นับไม่ได้ละหลวงตาบัวไม่ตั้งเราบอก เราไม่ตั้งถ้าลองตั้งที่มันจะยุ่งใหญ่เลยนะ พวกนี้พวกบ้าตั้งชื่อ ชื่อให้ตั้งสูงสูงด้วยนะถ้าตั้งว่าตั้งชื่อนี้ชื่อว่าไงให้คอยฟังฟากจรวดดาวเทียมนะชื่อเขา ชื่อชื่อเขาอย่างน้อยเดียวว่าฟากจรวดดาวเทียมว่างั้นแต่คนอยู่ใต้ก้นนรก มันไม่น่าเลยหลังอะไร ตั้งตัวเองให้ดีสิ ชื่อเสียงมันมีอะไรใครตั้งก็ได้ตั้งจิตตั้งใจตั้งตัวให้เป็นคนดีนี่ดีอยู่ตรงนี้นะ สวรรค์นิพพานได้ทั้งนั้นถ้าตั้งตัวให้ดีถ้าตั้งไม่ดีไม่เป็นท่าละ พอสมควรนะมั้งนี่นะ เอาละเอาเลิกกันละพอสมควรแล้วสองทุ่มสิบห้านาทีเออเอาละเอากราบซะพอเอา โอ้เหนื่อยแล้ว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  เอากราบพร้อมกราบพากันกลับวัดนะพระที่มาจากวัดต่างๆกลับจ้ะ เออ เอาเลิกกันไปได้แล้วที่นี่ เอา เอาผ้านี่ไปไว้ที่หน้าเอาไว้หน้ากุฏินั่นเรา ประตูก็เปิดได้อยู่หรอก โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย